เสียงร่ำไห้โหยหวน ดังก้องในคืนเดือนเพ็ญ ทางสามแพร่งหน้าวัดร้างคือสถานที่ต้องห้าม ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงคร่ำครวญของ เปรตกุรุปาปี จะต้องมีอันเป็นไป แสง ชายหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี กลับมายังบ้านเกิด หลังจากไปเนิ่นนาน แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ ไม่ใช่แค่ความทรงจำในวัยเด็ก หากแต่เป็นเงามืดของอดีตที่ครอบครัวเขาไม่เคยเอ่ยถึง ยายทอง ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน เตือนให้เขาอยู่ห่างจากวัดร้างและป่าหลังวัด แต่ยิ่งถูกห้าม ความสงสัยก็ยิ่งถาโถม คืนหนึ่ง แสงฝันถึงหญิงร่างสูงโย่ง ผอมแห้งจนเห็นกระดูก ดวงตาสีแดงฉานไหลรินด้วยน้ำตา มือที่ยาวผิดธรรมชาติเอื้อมมาหาเขา พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา
ลูกข้าอยู่ไหน
ความจริงที่ถูกฝังมานานกว่า สามสิบ ปี เริ่มค่อยๆเผยออกมา แม่ละม่อม หญิงผู้เคยขึ้นชื่อเรื่องความงาม แต่กลับทำบาปหนักที่ไม่มีวันลบล้าง ความงามของเธอเป็นทั้งพรและคำสาปที่นำไปสู่การหลงผิดในไสยศาสตร์ ความรักต้องห้าม และบาปที่ไม่มีวันไถ่ถอน และที่น่ากลัวที่สุดคือ เวรกรรมยังไม่จบเพียงแค่นั้น แสงไม่ได้เป็นแค่ผู้ค้นหา แต่เขาอาจเป็นคนที่ต้องชดใช้บาปนั้นด้วยตัวเอง